Back hair, ice, Ric Flair, bitch on feet.
เมื่อพูดถึงการมีรูปร่างที่ดีนะครับหรือว่ามีไขมันที่น้อยลงแล้วก็มีกล้ามเนื้อเนี่ยสารอาหารที่หลายคนเลยจะนึกถึงนั่นก็คือโปรตีนครับอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโปรตีนเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นโปรตีนเสริมนะครับต้องบอกว่าคนส่วนมากแล้วเนี่ยทานโปรตีนจากอาหารหลักในแต่ละวันไม่เพียงพอเราจึงต้องหันมาพึ่งโปรตีนเสริมอย่างตรงหน้าผมตรงนี้ครับซึ่งอย่างที่ผมมีตรงนี้นะครับเป็นโปรตีนของ Success More นะครับที่สังเกตเห็นได้เนี่ยจะมี All Pro นะครับมีทั้งรสวานิลาแล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มี High Pro นะครับที่เป็นรสสตรอเบอรี่ แล้วก็มีน้องใหม่อย่าง High Pro Next ที่เป็นรสช็อกโกแลตครับแต่คำถามที่ตามมาครับคำถามก็คือว่าใครควรจะทานโปรตีนเสริมแบบนี้บ้างนะครับจริงๆแล้วบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าวัยกลางคนวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถทานโปรตีนได้นะครับเพียงต้องเลือกโปรตีนให้เหมาะสมกิจกรรมที่เราทำแล้วก็ในปริมาณที่เหมาะสมกับในแต่ละวันของเราครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโปรตีนแต่ละตัวกันนะครับมาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือ All Pro นะครับซึ่ง All Pro เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีรสวานิลาและรสช็อกโกแลตนะครับใน1ซองเนี่ยจะมี130 แคลอรี่นะครับแล้วก็มีโปรตีนมากถึง30 กรัมด้วยกันครับซึ่งโปรตีนใน All Pro เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Whey Isolate นะครับหรือว่ามีโมเลกุลที่เล็กทำให้สามารถดูดซึมได้ง่ายแล้วก็ดูดซึมได้เร็วครับซึ่งได้ยินแบบนี้แล้วนะครับอย่างตัว All Pro ที่บอกไปเลยเนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่ามีรูปร่างที่ลีนแล้วก็อยากจะลดไขมันนะครับโดยเฉพาะใครที่ออกกำลังกายในรูปแบบที่มีแรงต้านนะครับหรือว่า weight training สร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงนั่นเอง All Pro เป็นโปรตีนเสริมตัวเลือกที่เหมาะมากๆเลยนะครับและต้องบอกนะครับว่า All Pro โปรตีนเนี่ยไม่ใช่แค่ build muscle อย่างเดียวนะครับและยังช่วย burn fat boost energy แล้วก็ balance anti aging หรือว่าชะลอวัยด้วยครับ อันต่อมานะครับเป็น High Pro นะครับอย่างที่บอกไปเลยเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับซึ่งบอกเลยว่ารสชาตินี้ High Pro นี้ผมชอบมากๆดื่มทุกเช้าเลยถ้าใครสังเกตเห็นนะครับแล้วจะบอกว่าใน1ซองเนี่ยมีแค่100แคลอรี่นะครับแต่โปรตีนเนี่ยจะมีแค่10กรัมซึ่งไม่ได้แปลว่าน้อยมากเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะแนะนำให้ดื่ม High Pro เนี่ยก่อนออกกำลังกายนะครับเพราะว่าจะไม่อิ่มท้องมากเกินไปและอย่างที่เคยบอกไปเลยว่าโปรตีนเนี่ยไม่ใช่แหล่งพลังงานหลักในการออกกำลังกายของเราแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจะต้องการโปรตีนเพื่อให้มีกรดอะมิโนหมุนเวียนในร่างกายของเราขณะที่ออกกำลังกายเพื่อป้องกันการย่อยสลายของกล้ามเนื้อครับและไฮโปรตัวนี้นะครับใครที่ไม่อยากทานนมนะครับก็เหมาะมากๆเลยเพราะว่าสกัดมาจากพืชทั้ง4ชนิดด้วยกันครับซึ่งใครที่รู้สึกว่าแพ้นมก็สามารถทานไฮโปรตัวนี้ได้เลยนะครับควรทานเวลาไหนและใครควรจะทานบ้างนะครับแนะนำนะครับว่าสามารถทานได้เนี่ยก่อนออกกำลังกายเพราะอย่างที่บอกไปพลังงานไม่สูงให้ปริมาณโปรตีนที่กำลังพอดีไม่อิ่มท้องหรือจุกจนเกินไปนะครับหรือใครที่รู้สึกว่าในแต่ละมื้อเนี่ยเราไม่สามารถทานอาหารที่มีโปรตีนจากอาหารหลักเนี่ยได้เพียงพอ เราก็สามารถดื่มไฮโปรเป็นโปรตีนเสริมในแต่ละมื้ออาหารของเราได้ หรือแม้กระทั่งเป็นอาหารว่างในช่วงสาย หรือว่าช่วงบ่ายของเราได้ครับสำหรับใครจะเหมาะกับการทานไฮโปรบ้างนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าใครที่ออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งไม่ได้ออกกำลังกายมาก ก็สามารถดื่มได้นะครับ เพราะว่าไฮโปรเนี่ยอย่างที่บอกไปปริมาณโปรตีนเนี่ยกำลังเพียงพอและพอดีสำหรับคนทั่วไปนะครับที่มีความ active แต่ไม่ได้เน้นไปในการสร้างกล้ามเนื้อมากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาที่เป็นแอโรบิกหรือว่า cardio นะครับซึ่งนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่าจุดประสงค์หลักของเขาไม่ว่าจะวิ่งปั่นจักรยานต่างๆ เขาไม่ได้ต้องการมีกล้ามเนื้อมากเพราะจะทำให้เขาช้าลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยก็ยังจะต้องดื่มโปรตีนในแต่ละวันให้เพียงพอครับและอันต่อมานะครับอย่างที่บอกไปเลยเป็นน้องใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือ Hypronex ครับซึ่ง Hypronex เนี่ย1ซองเนี่ยมีแค่ 120 แคลอรี่นะครับแต่มีโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเป็น 18 กรัมนะครับและ Hypronex นะครับก็เป็นโปรตีนที่สกัดจากพืชเช่นกันนะครับใครที่กลัวจะแพ้นมนะครับก็สามารถดื่มได้เลย ซึ่งสกัดจากถั่วเหลือง ข้าว เมล็ดฟักทองนะครับแล้วก็ถั่วลันเตาสีเหลืองทองครับฟังดูแค่นี้แล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าเราได้โปรตีนจากพืชที่มีคุณภาพมากๆนะครับแต่ตัว Hypronex นะครับเหมาะกับคนที่อยู่ในกลุ่มช่วงอายุ 40 บวกนะครับหรือ 40 และมากกว่าขึ้นไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นโปรตีนที่สามารถดูดซึมได้เร็วนะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนที่เพียงพอ และโดยเฉพาะในตัวที่ชื่อลูซีนนะครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยกระตุ้นขบวนการการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะใครที่เริ่มมีอายุมากขึ้น แล้วรู้สึกว่าสร้างกล้ามเนื้อยากจัง หรือว่าลดไขมันยากจังนะครับแน่นอนว่า Hypronex เนี่ยสามารถช่วยได้แน่นอนครับ และนอกจากเจ้า Hypronex นะครับมีพลังงานที่ต่ำแล้วเนี่ยยังไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยโดยเฉพาะ 40 ขึ้นไปนะครับเราก็ยังจะแนะนำให้ออกกำลังกายอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะรูปแบบการออกกำลังกายที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือว่า weight training นั่นเองครับและเมื่อออกกำลังกายแบบ weight training แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการทานโปรตีนในแต่ละวันให้เพียงพอก็สำคัญเช่นกัน และถ้ารู้ตัวว่าทานโปรตีนในแต่ละวันไม่เพียงพอ ก็อย่าลืมลองดู Hypronex นะครับเป็นโปรตีนเสริมที่สามารถช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ครับ สำหรับโปรตีนทั้ง 3 รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น All Pro นะครับแล้วก็ High Pro แล้วก็ High Pro Next นะครับซึ่งมีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าการเลือกโปรตีนเสริมเนี่ยเราก็จะดูจากกิจกรรมที่เราทำนะครับแล้วก็เป้าหมายของเรา อย่างที่บอกไปเลยว่าใครที่ต้องการเพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อ เน้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ก็อาจจะเลือก All Pro เพราะมีโปรตีนมากกว่านะครับแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าออกกำลังกายแค่แบบแอโรบิกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายมากเท่าไหร่ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศต่างๆ ก็อาจจะมองเป็น High Pro หรือว่า High Pro Next ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเราไม่อยากจะบอกหรอกครับว่าคุณต้องอายุ 40 ขึ้นไปถึงจะดื่ม Hypronex ได้ อย่างตัวผมเองครับ ผมก็ดื่มเหมือนกันนะครับ Hypronex ก็เป็นอีกโปรตีนหนึ่งที่ผมเลือกดื่ม ขึ้นอยู่กับปริมาณโปรตีนในแต่ละวันที่แต่ละคนต้องการ แล้วก็กิจกรรมความ active และเป้าหมายครับ